ไปครับคุณผู้ชมก็วันนี้อีกหนึ่งภารกิจ ไปเอารถขึ้นโชว์หน่อยนี่ตอนนี้เป็นวันที่สามสิบเอ็ดของเดือนกรกฎานะ โชว์คือแบบ รถก็เหลือน้อยรอเทรลเลอร์มาส่งต้นเดือนนี่ ใกล้จะเสร็จแล้วครับที่พักลูกค้าของเราก็ ดูเขาเรียกอะไร โมเดิร์นขึ้นไหม นะก็ดูเหมือนจะร่มเย็นขึ้นนะเพราะข้างหลังเป็นต้นมงต้นไม้เห็นไหม นี่แล้วก็มีห้องน้ำอยู่ตรงนี้ ใกล้เสร็จแล้วลูกค้าจะได้ใช้บริการกัน ได้สะดวกสะดวกหน่อย ห้องน้ำ มีกี่ห้องแยกหญิงแยกชาย แต่ไม่รู้ว่าข้างในจะมีแบบ มีอะไรเป็นยังไงบ้างนะ อันนี้เป็นอะไรอะบ่อปลาปะ <laughs> ไม่น่าใช่น่าจะเป็นที่ปลูกต้นไม้มากกว่า นี่วันนี้งานของเราอยู่ตรงนี้ ดูจากกุญแจแล้วก็น่าจะเป็น X Series เพราะตอนนี้รถในโรงจอดเหลืออยู่สองคันเหลือ X Series แล้วก็ แอล ดี เอ คันหนึ่งเพราะว่า แอล ดี เอ เป็นกุญแจไข แต่ถ้าเป็น X Series ตัวสูงก็จะเป็น ปุ่มสตาร์ท นี่ สีเทาด้วย สีเทาโอเพกหรือ เรียกกันเทาลัมโบ เดี๋ยวผมเอารถขึ้นไปไม่รู้เกียร์อะไรเดี๋ยวต้องดูข้างในเพราะว่าถ้าเป็น X Series สี่ประตูแบบนี้เขาจะมีให้เลือกอยู่สองเกียร์นะ เป็นเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้ อ่าคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา เดี๋ยวต้องระวังโดนเสากัน แหม่ฉิวเฉียดมากห่างกันประมาณสองเซน ชิป เอากุญแจวางในรถนะตรงไหนก็ได้นะ ขอให้กุญแจอยู่ในรถครับกดปุ่มได้เลย นี่ แล้วก็กระจกเขาพับอยู่แบบนี้ X Series ก็สะดวกเพราะว่าเนี่ยผมจะบอกอย่างหนึ่งนะคุณผู้ชมจังหวะเนี้ยถือว่าได้ใช้เลยนะ เพราะว่าสมมุติผมผลักบานนี้ออก บานนู้นผลักไม่ถึงนะครับพอมีไฟฟ้าปุ๊บก็ ช่วยได้เยอะครับเห็นไหม ฉีดน้ำก่อน ผมต้องฉีดน้ำขึ้นไปสักหน่อย เพราะว่า ฝุ่น ฝุ่นเยอะ นี่เราก็จะมีที่ฉีดน้ำอยู่ตรงนี้ เพียบพร้อมมากนะครับ สิบล้อก็เข้าได้นะดูหลังคาโรงฉีดเราก็รู้ สูงครับทำเพื่อรถบรรทุกด้วย คือบางทีมันก็ต้องมีบ้างนะ เพราะว่าโรงจอดมันไม่ได้เป็นแบบ โรงปิดอะมันเป็นลักษณะแบบโรงจอดเปิดเนาะ มันก็จะมีฝุ่นบ้าง ดูดิ มีฝุ่นทั้งคันเลย อ่ะเดี๋ยวผมฉีดน้ำก่อน ฉีดเสร็จเรียบร้อย ก็ <laughs> เปิดฝาไว้ให้เป็นทางชันพอดีให้น้ำจากหลังกระบะไหลลง สวยๆอีกหนึ่งคันนะคุณผู้ชม ผมว่า X Series อ่ะ ไม่ได้สวยแค่สีขาวนะ ผมว่าสีเทาอย่างเงี้ยก็สวยนะสำหรับสำหรับ X Series นะ พวงมาลัยก็หุ้มหนังครับ เดินด้ายแดง คอนโซล ตะเข็บสีแดง นี่มีระบบปุ่มสตาร์ทก็เหมือนเมื่อกี้ที่ผมขึ้นมาก็ ไม่ต้องหากุญแจมาเสียบนะ มาถึงเหน็บกุญแจมาปุ๊บก็ขึ้นสตาร์ทชึ่ง ติดเรียบร้อยง่ายดาย เดี๋ยวเราคาตรงเนินนี้ก่อน เวลาดับก็ กดปุ่มได้เลยนะ แต่วันนี้เราจะเอาขึ้นมาโชว์ด้านบนครับ เพราะตอนนี้รถโชว์เหลืออยู่คันเดียว ขึ้นมาโชว์สักหน่อย เผื่อแบบอยู่ข้างล่างลูกค้าไม่เห็นความหล่อ เอาขึ้นมาปุ๊บขายได้ปั๊บอะไรประมาณนี้ สำหรับระบบกดปุ่มสตาร์ทแบบนี้นะครับ ถ้าเรากดปุ่มหนึ่งทีแรกเนี่ย ระบบไฟฟ้าเนี่ยจะทำงานนะครับ แต่แค่บางส่วนนะ นะครับ อย่างเช่นถ้าเราต้องการฟังเพลงเรากดหนึ่งทีเนี่ยเห็นไหม โหมดเล่นเพลงทำงานแล้ว นะครับ โหมดเล่นเพลงทำงานแล้ว แต่เวลาเข้าเกียร์ถอยเนี่ยก็ไม่ได้มีกล้องติดให้นะครับ แค่ใช้สำหรับฟังเพลงได้อย่างเดียวนะครับคุณผู้ชม แต่ถ้าสมมติกดทีที่สองปั๊บ นี่ กระจกขึ้นลงได้หมด ใช้งานระบบไฟฟ้าได้หมดเห็นไหม นะครับ โดยที่ไม่สตาร์ท แต่ถ้าการปิดระบบไฟก็กดตรงนี้หนึ่งที นะครับ ระบบก็จะ ตัดการทำงานลงให้เรา นี่ ดูด้านหลัง ก็มีแอร์แถวหลังมี ยู เอส บี สำหรับ เสียบชาร์จด้านหลังนะครับ แผงประตูก็บุนุ่มหุ้มหนังเรียบร้อยหมด ตัดสีดำเปลี่ยน no black เรียบร้อยหมดนะครับ แล้วนี่ ความสวยของเขานะ ด้วยชุดแต่ง X Series เห็นไหม มี sport bar มาให้ sport bar เนี้ยคุณผู้ชม ผมจะบอกให้นะ แพงมาก สมมุติว่าเราออกเป็นตัวปกติไปนะครับ แล้วอยากได้ sport bar ทีหลังนี่ น่าจะมีประมาณสี่ห้าหมื่นหกหมื่นอะอยู่ราวๆเนี้ยนะครับห้าหมื่นหกหมื่น ก็อย่างที่บอกครับ ถ้าสมมุติว่า X Series เนี่ยมัน เก้าสิบห้า ใช่ไหม แต่ตัว Z มัน เก้า เก้าศูนย์เจ็ด อ่าต่างกันประมาณ ห้าหมื่น ตีตัวเลขกลมๆนะ แค่ sport bar ตัวเดียวที่จะไปซื้อตามเป็น X Series นี่ก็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 แพงกว่าแล้วนะฮะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าคิดว่าจะซื้อแล้วไปตามเป็น X Series ทีหลัง แนะนำให้ซื้อไปเลย แต่ถ้าเกิดอยากได้รถเกรดสูงๆก็อาจจะต้องยอมหน่อยอย่างเช่นเกรดตัว M ซึ่ง X Series สเปคเขาไม่ถึงนะครับ นี่มีสติกเกอร์ให้เรียบร้อยหมด เห็นไหมสเกิร์ตด้านหลัง กันชนท้ายอันนี้เหมือนตัว Highlander ปกตินะครับ เพราะว่า X Series ตัวสูงเขาต้องใส่กันชนท้ายมาให้ไม่งั้นมันขึ้นยาก ถ้าสมมุติทำเป็นสเกิร์ตมานะ เพราะว่าตัวเตี้ยเนี่ยที่ทำเป็นสเกิร์ตมาได้ เพราะว่าเวลาขึ้นมันยังไม่ยากเท่าแบบนี้ไงนะครับล้อแม็กขอบ สิบแปด ยาง Bridgestone นะครับ นี่ก็เป็นสีแม็กเฉพาะรุ่น X Series นะครับ สีดำนะครับ เป็นดำเงานะครับ บันไดข้างมีมาให้ก็เป็นขอบบันไดนี่เห็นไหมก็จะเป็นออกโทนสีเทามาให้ ให้มันดูดุดัน เพราะว่าถ้าเป็น Highlander บันไดมันจะขาว มันจะเป็นสีบรอนซ์เห็นไหมแต่พอเป็น X Series บันไดก็ออกเทาๆเข้มๆ มือเปิดสีเดียวกับตัวรถนะครับสำหรับตัว X Series แบบนี้แล้วก็มีปุ่ม keyless มาให้ โลโก้ตัว X สำหรับ X Series แล้วก็นี่สเกิร์ตด้านหน้านะครับสเกิร์ตด้านหน้าก็เพิ่มความสปอร์ตสวยงามหรูหราขึ้นมานะครับ ถ้าเผื่อใครอยากได้ X Series ก็เอาเป็นว่าออปชันเขาเนี่ยออปชันเดียวกับตัว Z นะ แต่เขามีระบบปุ่มสตาร์ทซึ่งตัว Z ยังไม่ให้มาแต่ X Series มีมาให้แล้ว ฉะนั้นก็จะมีออปชันตรงนี้ที่เกินตัว Z มาแล้วก็นี่ฮะพวกชุดแต่งสเกิร์ต sport bar แล้วก็ภายในเมื่อกี้ลืมพาดูภายในเขาจะดำทั้งหมดเห็นไหมเขาจะดำทั้งหมดเลย รวมไปถึงพวกเสาประตูต่างๆ เห็นไหมครับเพดาน X Series นี่จะดำหมดเลยนะครับ ไม่เหมือนตัว Highlander นะ Highlander ยังมีดำตัดเทาตัดอะไรพวกนี้ถ้า X Series นี่ดำทั้งหมดเลยนะครับ ก็วันนี้เอาขึ้นโชว์รูมแล้วนะครับเผื่อท่านใดอยากได้มามาดูรถว่างอยู่มาจองได้นะครับคันนี้จริงๆก็เพิ่งลงมาได้แค่ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ ตอนแรกรถบนโชว์รูมมันเต็มอยู่นะครับนะโอเคฝากด้วยแล้วกันโชว์รูมเซลต้นอยู่ สาขาพิมายจังหวัดนครราชสีมานะครับผมมาจับมาจองกันได้ รถว่างก็มีมีมากกว่านี้นะ บางทีเราไปจอดที่สาขาอื่นในเครือบริษัทเดียวกันนะครับผมโอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ